1 ปีตามดูอาการนายตำรวจเหยื่อปืนโหดเหตุกราดยิงในเทอร์มินอล21 โคราช 1 กุมภาพันธ์ 64 ผู้ใช้บัญชี Facebook ชื่อสุมาลีประทุมนันท์โพสต์รูปภาพของ10ตำรวจเอกกฤษดาการุณหรืออีทนายตำรวจแห่งหน่วยอรินทราช26ที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลจากเหตุการณ์จ่าสิบเอกจักรพันธ์อายุ 32 ปีทหารหน่วยกองพันสรรพวุธกระสุนที่ 22 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาเกิดคลั่งก่อเหตุกราดยิงใจกลางเมืองโคราชเมื่อวันที่ 8 และ 9 กุมภาพันธ์ 63 ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม 30 รายและมีผู้บาดเจ็บจำนวน 58 ราย เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความหวาดกลัวและสะเทือนใจให้กับประชาชนทั่วทั้งประเทศโดยคนร้ายถูกวิสามัญฆาตกรรมในเวลาต่อมาโดยระบุข้อความว่า บันทึก 1 ปี หลักสูตรชีวิต อีทอรินทราช26 อีกไม่กี่วันก็จะครบ 1 ปีที่อีท10ตำรวจเอกกฤษดาการุณนายตำรวจแห่งหน่วยอรินทราช26นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลจากเหตุการณ์ถูกยิงขณะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ห้างเทอร์มินอล21 โคราชช่วงเช้ามืดของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ หากกระสุนสาดซัดผ่านหัวซ้ายบ้างขวาบ้างคำบอกเล่าของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการขณะช่วยเหลือประชาชนในชั้น LG บอกได้ดีว่าเจ้าหน้าที่ในแนวหน้านั้นเสี่ยงเพียงใด อีทถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านขวาต้องผ่าตัดสมอง2 ครั้งและถูกส่งต่อมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาช่วงนั้นพอครบเวลากักตัว 14 วันหลังจากกลับจากประชุมที่สวีเดนก็ไปเยี่ยมทันที วันนั้นเมื่อเห็นสภาพของอีทแล้วยอมรับว่าเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้นจุกไปทั้งอก บ่ายนั้นจับมืออีทไว้ตลอดจนหมดเวลาเยี่ยมเพื่อให้เขาอุ่นใจว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยเพราะภรรยาต้องออกไปทำเรื่องเอกสารต่างๆหลายที่หลังจากนั้นทุกครั้งที่ไปเยี่ยมต้องแอบปาดน้ำตานอกห้องทุกครั้งแต่สิ่งที่กลายเป็นแรงผลักดันในการจัดหาทุกอย่างเพื่อให้อีทฟื้นตัวก็คือการสู้ไม่ถอยของอีทและเชอรี่ภรรยาของอีทเพื่อจะกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งรวมถึงการเห็นความรักความผูกพันของพี่น้องเหล่าอรินทราช26และนเรศวร261ที่ผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยมออกทุนออกแรงช่วยเหลือเต็มกำลัง ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรที่ให้คำแนะนำและแนะนำนักกายภาพบำบัดมากฝีมือมาทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องแพทย์แผนจีนมาฝังเข็มและกระตุ้นไฟฟ้าจนอีทฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องและวันนี้ได้ยืนทิ้วแล้วอีทจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้แต่ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีเพื่อฟื้นฟูให้กลับมาช่วยเหลือตัวเองให้ได้อีกครั้งขอส่งกำลังใจให้นักรบตำรวจคนนี้สำเร็จหลักสูตรชีวิตนี้ให้ได้ ชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจและยังบอกว่าไม่เคยลืมเหตุการณ์ในครั้งนั้น ชาวเน็ตชื่นชมพ่อค้าขายหวยออนไลน์ลูกค้าถูกรางวัล 12 ล้านนำขึ้นเงินให้ 2 กุมภาพันธ์ 64 โลกออนไลน์ต่างออกมาชื่นชมนายวิชาญหรือกุ้ง สังสีแก้ว อายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ 9 ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ พ่อค้าขายลอตเตอรี่ออนไลน์ ที่โชว์ใบแจ้งความของสภ.ลำดวน อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ โดยใบแจ้งความระบุว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ขายสลากหมายเลข 912307 งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 งวดที่ 6 ชุดที่ 51 52 จำนวน 2 ฉบับ ให้กับนางสาวเอนามสมมุติ ชาวจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศ สร้างความฮือฮาให้ทางโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา มักจะมีเรื่องฟ้องร้องหลายคดี ในกรณีแย่งสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่ 1 แต่รายนี้กลับระบุผู้ถูกรางวัลชัดเจน ทั้งที่สลากอยู่กับตัวเอง นางหยาดฟ้าสังสีแก้ว อายุ 59 ปี ชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ แม่ของนายวิชาญเล่าว่า ลูกชายมีภรรยาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ปกติจะทำงานรับจ้างทั่วไป อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต หลังจากมีโรคโควิด -19 ระบาด ลูกชายได้กลับมาอยู่บ้าน โดยหันมาขายลอตเตอรี่ และเพิ่งจะขายได้ประมาณ 3 เดือน แม่บอกว่าดีใจที่ลูกชายหันตัวมาเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่มือใหม่ ที่เป็นคนซื่อสัตย์ไม่ตุกติก ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ มีคนไทยในอิตาลีถูกรางวัลถึง 12 ล้านบาท จึงแจ้งความระบุว่าไม่ใช่ของตัวเอง พร้อมไปขึ้นเงินและโอนให้ และที่ผ่านมามีคนถูกรางวัลก็จะขึ้นเงินให้ แล้วโอนเงินไปให้โดยไม่ต้องมารับลอตเตอรี่ ซึ่งจากการสอบถามลูกชาย จะขายทั้งแบบออนไลน์และเดินขาย เมื่อมีคนถูกรางวัล ลูกชายมักจะอาสาไปขึ้นเงินให้ แล้วโอนไปตามหมายเลขบัญชีของลูกค้า แต่ครั้งนี้มีคนไทยในประเทศอิตาลีถูกรางวัลถึง 12 ล้านบาท ลูกชายจึงอาสาไปขึ้นเงิน และจะโอนไปตามช่องทางที่คนถูกกำหนดมา ส่วนตัวรู้สึกดีใจและชื่นชมลูกชาย ที่ทำตามที่แม่เคยสอนไว้ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ตอนนี้ลูกชายนำสลากไปขึ้นเงินที่กองสลาก หลังจากนั้นจะนัดกับคนถูกรางวัลว่าจะส่งเงินให้ทางไหน ส่วนตัวดีใจที่ลูกทำได้ ถึงแม้ครอบครัวจะยากจน หาเช้ากินค่ำก็ตาม แต่ไม่คิดจะไปเอาของคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นของตนเอง โลกออนไลน์ส่งกำลังใจนักรบชุดขาวหลังภาพความเหนื่อยจากการทำงานปรากฏ 3 กุมภาพันธ์ เพจ Facebook FM91 Traffic Pro แชร์ภาพจากเพจต้นทางของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เป็นภาพของเจ้าหน้าที่อาสาจากจังหวัดน่านได้ลงช่วยเหลือการปฏิบัติงานในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดสมุทรสาครโดยมีภาพเจ้าหน้าที่นั่งอยู่บนรถตู้กำลังหลับอยู่ทางเพจต้นทางระบุข้อความว่า หลังงานเพลียหลับกันเป็นแถวกำลังกายใช้หมดวันต่อวันฝืนได้แต่กำลังใจยังเต็มเปี่ยมครับทีมมู่หลานนักรบชุดขาวจังหวัดน่านสู้ภัยโควิดที่สมุทรสาคร Day 2 วันนี้ภาระงานมากขึ้นเป้าหมายวันนี้คือ560 คนแต่สิ้นสุดวันทำได้ยอดรวมทั้งหมดของวันนี้610 รายโดยเป็นการสวอป 100% ของโรงงานหลังจากพบผู้ติดเชื้อ งานหนักภายใต้ชุด PPE หนาๆและอุณหภูมิช่วงบ่าย 30 องศาเซลเซียส ด้านเพจ FM91 Traffic Pro ได้นำข้อมูลมาแชร์ต่อโดยระบุข้อความว่าขอเป็นกำลังใจให้นักรบชุดขาวและส่งอีโมจิรูปยกมือไหว้ เมื่อภาพนี้ปรากฏชาวเน็ตเข้ามาส่งต่อและแสดงความเห็นส่งกำลังใจให้สู้ๆและเป็นกำลังใจให้ โดยทีมมู่หลานหรือนักรบชุดขาวนี้คือทีมปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขโดยการเก็บตัวอย่างในระบบทางเดินหายใจเพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกและตรวจจับการระบาดเพื่อการควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงทีหนุนเสริมทีมของบุคลากรในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และทีมสนับสนุนรถ ALS พนักงานขับรถของจังหวัดน่านรวมทั้งหมด 11 คนถูกส่งตัวมาช่วยเหลือการปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามจังหวัดสมุทรสาครระหว่างวันที่ 19 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นอกจากการไปร่วมช่วยปฏิบัติการโรงพยาบาลสนามแล้วยังจะเกิดประโยชน์ต่อจังหวัดน่านที่ทีมจะได้นำประสบการณ์ที่ได้รับกลับมาพัฒนาประยุกต์ใช้ในการวางระบบการดำเนินงานโรงพยาบาลสนามในจังหวัดน่านอีกด้วยซึ่งในครั้งนั้นนายแพทย์วรินทร์เทพเชื้อสำราญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านได้อวยพรและมอบกำลังใจให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยและถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ลูกสาวเติ้ลตะวันให้โชค2งวดติดคนบันเทิงแห่ขอเลข 2 กุมภาพันธ์ 64 อินสตาแกรมของกระแตเสาวคนจารุจินดาภรรยาของเติ้ลตะวันจารุจินดานักแสดงและผู้จัดละครชื่อดังได้โพสต์คลิปที่ได้ถามลูกสาวที่มีชื่อมียาว่าชอบเลขอะไร ด้านลูกสาวตอบว่าชอบเลข 7 กับเลข 9 หลังจากนั้นในคลิปได้โชว์ลอตเตอรี่เลข 97 ที่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 หลายฉบับ โดยระบุข้อความว่าจะถวายน้ำแดงแทนนมละ ผูกผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกต้องมา #มียาค่ะ #แก๊งยันหว่าง #lovely มียา โดยก่อนหน้านี้กระแตได้ออกมาโพสต์โชว์ลอตเตอรี่ที่ระบุเลข 384395 ซึ่งเป็นเลขรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 64 และมีน้องมียาลูกสาวยืนดีใจอยู่ข้างหลังพร้อมข้อความว่า รางวัลที่ 1 ปรบมือสิคะ รออะไร ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นการถูกรางวัลใหญ่และถูก2งวดติดๆกัน คนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาโพสต์ร่วมแสดงความยินดีและสอบถามถึงเลขเด็ดที่มียาลูกสาวของเติ้ลและกระแตได้ให้ในงวดต่อไป อาทิ ขอเลขงวดหน้าแล้วกัน ฝ้าย นิชนันคอมเมนต์บอกว่า เดือนนี้เดือนเกิดนะฝ้าย ขอสัก3ตัวนะลูก งวดหน้า หยก ธัญกัน คอมเมนต์ว่า อีกแล้ว รวมถึงเปิ้ลภารดีก็คอมเมนต์ว่า เลิศ โดยในงวดถูกรางวัลที่ 1 ทางเติ้ลตะวันได้ออกมาโพสต์ ระบุว่าสำหรับคำถามเรื่องหวยที่เข้ามาเยอะมาก ตอบได้คำเดียว หวยเป็นของครู ซึ่งก็มีเพื่อนๆดาราคนดังเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดี และร่วมฮากับมุกของเจ้าตัว ขณะเจี๊ยบพิจิตรา ดาราสาวชื่อดัง เข้ามาคอมเมนต์ว่ายังจำกันได้ใช่ไหม ซึ่งมุกนี้น่าจะมาจากคดีหวย 30 ล้านของครูปรีชา หลังจากถูกรางวัลที่ 1 มีแฟนคลับส่งข้อความเข้าไปถามกันเยอะมาก จนกระแตต้องออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิต โดยทิ้งท้ายเรื่องถูกลอตเตอรี่ด้วยว่า เรื่องสุดท้าย เรื่องรางวัลที่ 1 อันนี้ขอออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าแม่ไม่ได้มีเลขเด็ดเลขดังที่ไหน เดี๋ยวงวดหน้ามาถามแม่แล้วไม่รู้จะตอบยังไง เพราะแม่ไม่มีอะไรจะใบ้จริงๆ ส่วนใครจะไปตีเลขยังไงอันนั้นก็แล้วแต่เลยค่ะ ขอขอบคุณที่ทุกคนคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้นะคะ ไผ่ดาวดิน แอมมี่เดอะบอททอมบลูเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม โอด เยอะจนจำไม่ได้ 3 กุมภาพันธ์ 64 นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา หรือไผ่ดาวดิน แกนนำแนวร่วมเยาวชนปลดแอก และนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ หรือแอมมี่ ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน ตามหมายเรียกคดีอาญาที่ 806/2563 ตามความผิดร่วมกันจัดการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่แจ้งการชุมนุม เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 63 ที่ 5 แยกลาดพร้าว ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน นายจตุพัฒน์หรือไผ่กล่าวว่าส่วนตัวคิดว่าหมายเรียกครั้งนี้น่าจะเกิดจากการจัดกิจกรรมต่อต้านรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวซึ่งปัจจุบันมีคดีที่โดนแจ้งข้อหาเยอะมากจนไม่รู้ว่าคดีนี้เป็นคดีไหนแต่ยืนยันเหมือนเดิมที่จะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและจะให้การเป็นหนังสือเท่านั้นและพร้อมจะต่อสู้ในกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมต่อไปส่วนตัวไม่มีความกังวลใดๆเพราะการต่อสู้เกิดเป็นกลุ่มเพราะโดนคดีเป็นกลุ่มต้องช่วยกันเป็นกลุ่มอย่างนี้อยู่แล้วไผ่ยังกล่าวต่อว่าการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาที่ทางราษฎรทำกันมาไม่ควรจะมีคดีความเกิดขึ้นสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่เคารพหลักสิทธิเสรีภาพรัฐใช้ข้ออ้างทางกฎหมายมาจำกัดสิทธิเสรีภาพและเชื่อว่าคดีทั้งหมดเกิดขึ้นจากที่พวกตนวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน ด้านนายชัยอมรหรือแอมมี่กล่าวว่าตนยังได้รับหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาจากสน.ชนะสงครามกรณีการชุมนุมที่สนามหลวงเมื่อวันที่ 19-20 กันยายน 63 ซึ่งได้ประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาพบที่สน.พหลโยธินเนื่องจากเกรงว่าจะเดินทางไปไม่ทันปัจจุบันมีคดีที่ถูกแจ้งเยอะมากแค่เฉพาะภายในเดือนนี้โดนหมายเรียกให้รายงานตัว 7-8 รอบอย่างไรก็ตามสำหรับบรรยากาศโดยรอบสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินเป็นไปด้วยความสงบไม่มีกลุ่มมวลชนมารวมตัวกันแต่บริเวณด้านหน้าได้มีเจ้าหน้าที่ในส่วนควบคุมฝูงชนมาตั้งแถวเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น